สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตุ๊กตาค่ะทุกคน เป็นตุ๊กตาติดที่หัวไหล่นะคะ น่ารักมากๆนะ โดยข้างบนเนี่ยเขาจะมีหนังสือวางอยู่ด้วยนะคะทุกคน เป็นหนังสือนะคะที่มาจากแบบที่มีชื่อว่า Catalog Avatar Creator นั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครนะคะของเจ้าของ map ค่ะ ชื่อนะคะเขาก็มีชื่อว่า is Moon Neep ค่ะ ตามชื่อคนสร้างเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขานะคะได้มีเขียนค่ะ ตรง description นะคะว่าเขาจะแจกทั้งหมดค่ะ ประมาณ หนึ่ง ล้านชิ้นนั่นเองค่ะทุกคน เป็นไงคะทุกคนเยอะมากๆเลยนะ อันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับในส่วนของเวลานะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเขานะคะไม่ได้มีการประกาศนะว่าจะแจกกี่โมงค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราแนะนำค่ะให้ติดตามนะคะใน Twitter ของเขาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ Twitter ของเขาเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนะคะ บอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ของฟรีอันนี้นะคะดีมากๆค่ะแจกทั้งหมดนะคะประมาณ หนึ่ง ล้านชิ้นค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนชิ้นที่สองนะคะจะเป็นผ้าปิดตาค่ะ จะมีอัญมณีนะคะ สีแดงเนี่ยติดอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเท่มากๆนะคะ แล้วก็สวยมากค่ะสำหรับข้อมูลในการแจกทุกคนเขาเนี่ยได้ระบุไว้นะคะ ว่าเขาจะแจกทั้งหมดค่ะ ห้าพัน ชิ้นด้วยกันนะ และเขานะคะก็จะแจกค่ะในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของเวลานะคะ ทุกคนจะเป็นเวลานะคะก่อน สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ ของวันที่ เก้า นี้นั่นเองนะคะ ยังไงเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องรอติดตามใน Twitter ของเขาด้วยนะ เนื่องจากว่าเขานะคะก็ได้ระบุไว้อีกค่ะว่าลิงก์นะคะที่เขาจะนำมาแจกเนี่ยเขานะคะจะลงลิงก์ค่ะ หนึ่ง นาทีนะคะก่อนจะแจกจริงค่ะ เพราะงั้นนะคะเราเนี่ยแนะนำนะคะให้ทุกคนเนี่ยมากดติดตามนะคะใน Twitter ของเขาค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดของฟรีกันค่ะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย